โอเค
เออไม่รู้ข่าวเลย
เอออ่ะเหมือนเหมือนตอนนี้กลับมาสวีทเหมือนเขาหายงอนกันแล้วได้เห็นภาพผ่านไอจีบ้างไหมเอ่ย
ก็จริงๆเขาเขาก็เจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะคือแป้งก็คุยกับพี่วุ้นตลอดก็จะรู้ว่าแบบอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นแต่ก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปมีแฟนก็ทะเลาะกับแฟนมีสามีก็ทะเลาะกับสามีมันก็เป็นไม่ทะเลาะกับคนของเราแล้วให้เราไปทะเลาะกับใคร
แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีมาปรึกษาตลอดเรื่องที่แบบงอนกัน
ไม่เชิงปรึกษาหรอกค่ะแต่ก็คือเหมือนเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างงี้มากกว่าคือเหมือนเพื่อนกันก็อัปเดตกันนะเนาะอืม
แต่ก็คือไม่ได้ทะเลาะรุนแรงแบบถึงขั้นพี่วุ้นเครียดอะไร
ไม่ไม่หรอกค่ะก็พี่วุ้นเขาสตรองเขามีสติแล้วเขาก็แก้ปัญหาอะไรทุกอย่างได้อย่างฉลาดอันนี้ก็ต้องขอชมพี่สาวตัวเองนะก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไรเขามาก
เออ เหมือนวันเกิดพี่คริสล่าสุดก็บอกว่าเป็นภาพสวีทเลยคนเลยบอกว่าเออเหมือนมาตอกย้ำหรอว่ายังรักกันเหมือนเดิม
ตอน
เขาก็รักกันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่รักกันคือทะเลาะกันมันก็ไม่ใช่ว่าไม่รักกันอืม
เขามาปรึกษาเราเคยให้เราให้คำแนะนำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ปรึกษาแป้งอะเนาะว่าจะให้คำปรึกษาอะไรได้ <laughs> แป้งก็แค่
ไม่ไม่ได้เข้าป่าเลย
แป้งก็แค่บอกว่าใจเย็นๆแค่นั้นก็แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างงี้มากกว่าอืม
แป้งนี่เหมือนแบบกลายเป็นกูรูอะไรอย่างงี้ไป
เหมือนพี่คริสบอกว่า
ไม่ได้เป็นกูรูเลยค่ะแป้งยังต้องปรึกษาพี่วุ้นเลย
แล้วอะ
เหมือนพี่คริสบอกว่า
อืม
วุ้นก็โชคดีที่มีแก๊งเพื่อนดีที่ให้ความ
ใช
ให้คำแนะนำหรือว่าพูดคุยอะไรได้ตลอด
่ คือทุกคนที่อยู่รอบข้างพี่วุ้นยังไงก็รักพี่วุ้นทุกคนอยู่แล้วฉะนั้นกำลังใจพี่วุ้นเขาก็เยอะอยู่แล้วอะเนาะอืมต่อให้จะทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันยังไงเพื่อนก็รักกันอยู่แล้วอืม
อืม อืมอย่างมีกระแสข่าวช่วงหนึ่งบอกว่าพี่วุ้นกับพี่คริสได้แยกบ้านหรือแยกห้องกันเลยอะไรเคย
แยกบ้านกันอยู่
อันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอืม
อืม อืม ช่วงนั้นพี่วุ้นมาคุยอะไรกับแป้ง
ก็จริงๆก็คุยกันอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องของเขาอะเนาะแป้งก็ไม่อยากจะไปพูดอะไร
อืม อืม อืม
อืม
ก็คือเหมือนให้ให้กำลังใจ
ด้านเรา
อืม
กันอย่างเดียว
ใช่ก็อยู่เป็นเพื่อนให้กำลังใจพากันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วในส่วนของพี่แป้งล่ะครับมีไปปรึกษาพี่วุ้นบ้างหรือเปล่า
เออ
ก็มีนะคะก็ปรึกษาอยู่เรื่อย
อืม อืม
แสดงว่าตอนนี้
มี
มีคนคุย
ๆไม่ไม่
มี
<laughs> มีคนคุย
<laughs> ไม่ใช่ก็มีเป็นเพื่อนๆค่ะยังไม่ได้
อืม
รีบอืม
แสดงว่าเริ่มเปิดใจแล้วนะพี่แป้ง
อืมงานแล้ว
ก็เปิดตั้งนานแล้วอะแต่ยังไม่มี
เออ
<laughs> แค่นั้นเอง
เหมือนยังไม่มีคนที่คลิกแบบถูกใจหรือ
ก็จริงๆแล้วคือปังไม่อยากรีบอะค่ะค่อยๆดูๆไป
เหมือนทำให้เราเลือกเยอะมากขึ้นอย่างนี้ไหม
ไม่ได้เลือกเยอะมากขึ้นนะแต่ว่ามันยังไม่เจอใครคลิกมันก็ยังไม่มีอะอืมก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีก็เดี๋ยวก็คงจะมีแต่ก็คงยังไม่รู้อะ
อืม
ค่อยๆดูไปค่ะไม่รีบอืม
อืม
มุมมองความรักเรามันเปลี่ยนไป
ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแล้วนะกับความรักนะถ้าเกิดว่ามีมาแล้วดีก็ดีแต่ถ้ามีมาแล้วปวดหัวก็ไม่มีดีกว่า
เออ
อืม
ต้องเป็นแบบหนุ่มที่อายุมากกว่าน้อยกว่ายังไง
โอ้ยอยู่จุดนี้นี่ไม่มีสเปคอะไรละ <laughs> อืม
สบายสบายเลย
เอาที่สบายใจอะค่ะ
อืม
สำหรับคนนี้เป็นคนในหรือนอกครับพี่แป้งที่คุยคุยอยู่
ยังไม่รู้ว่ายังไม่มีเป็น
อืม
แสดงว่าหลายคน
ไม่มี เพื่อนเพื่อนกันอืม
เพื่อนกันคนไหนสนิทที่สุดแป้ง
อะไรนะคะ
เพื่อนกันคนไหนสนิทที่สุดมีแบบมาวินแบบเออคนนี้
พี่วุ้น
ที่อ่า ไม่ใช่
<laughs> ยังค่ะยัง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 ไม่ยังไม่ทราบค่ะเอาไว้ให้มีเป็นตัวเป็นตนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ไม่ได้กลัวหาว่าเขาแบบเลือกเยอะเลือกมาก
ไม่ได้เลือกเยอะเรื่องมากค่ะบางทีมันก็ต้องอาศัยเวลาเนาะจะมาแบบ ตัดสินใจอะไรเร็วๆมันก็ไม่ใช่เราก็ผ่านอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะจะดูใครก็ต้องดูนาน
อย่างเพื่อนเพื่อนพี่วงพี่วุ้นไม่มีแนะนำใครให้ สนิท
ๆเลิกแนะนำกันไปหมดละ
แสดงว่ามีมาเหมือนกัน
อะไรนะก็ก็มีบ้างค่ะอืม
เขาเป็นห่วงเราไหมคะอยากให้เราแบบมีแฟนหรืออะไร
เอออยากมีคู่แฟน
จริงๆเขาก็อยากให้มีดีๆอะค่ะถ้ามีไม่ดีก็อย่ามีดีกว่าก็แต่ว่าทางนี้ทางนั้นมันก็มันก็แล้วแต่ว่าฟ้ามันจะเปิดเมื่อไหร่อะนะ
อ่า มีเหงาบ้างไหมคะ
<laughs> อืมช่วงเหงาก็เคยมีค่ะอืม
แต่มีเพื่อน
ก็มีเพื่อนๆแต่มันก็ ก็เดี๋ยวมันก็ชินอะอืมมีรักก็มีทุกข์ไม่มีรักก็เหงา
ๆอืม
<laughs>
แสดงว่าตอนนี้ชินแล้วเหรอพี่แป้ง
ชินกับฟิลนี้
ไม่ได้ชินค่ะแต่หมายถึงว่าคือพอมันเคยอยู่ด้วยตัวเองมาแล้วเนี่ยเราจะเลือกอะไรที่เราสบายใจคือมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเอาคู่มาเพื่อทำให้เรามีความสุขแต่คือเรามีความสุขจากตัวเราเองก่อนแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเราสามารถมอบความสุขให้คนอื่นๆได้แบบนั้นแป้งว่ามันดีกว่าที่แบบเออเราแบบต้องมีใครสักคนเพื่อทำให้เรามีความสุขนะคือเราต้องทำตัวเองให้ดีก่อน